สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ เคลวิน ฟิลิป แข้งใหม่ป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่ผ่านความฟิตอดช่วยเรือบูบอลมัด โจเซฟ กูเดโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยืนยันว่ากองกลางเคลวิน ฟิลิปไม่ผ่านความฟิตทันเวลาช่วยเตะเกมเหย้ารับมือบอลมัดในวันที่ 13 สิงหาคม เคลวิน ฟิลิปมีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้อ จึงทำให้พลาดโอกาสสัมผัสประสบการณ์การลงแข่งต่อหน้าแฟนบอลซิตี้เซนที่เอติฮัดสเตเดียม เช่นเดียวกับเอมลิกลาป็อกซึ่งมีอาการบาดเจ็บที่เข่า เคลวิน ฟิลิปมีปัญหาการบาดเจ็บเล็กน้อยและจะไม่มีส่วนร่วมในการแข่งขันในวันเสาร์นี้ ส่วนโคพาเมอร์มีอาการบาดเจ็บเท้าเมื่อไม่กี่วันก่อน จึงพลาดโอกาสที่จะลงแข่งในวันเสาร์นี้ บอสวัย 51 ปี เตรียมสั่งลูกน้องให้เตรียมพร้อมรับมือกับบอร์นมัธทีมน้องใหม่ ที่การเล่นยากที่จะจับทางเหมือนกับแอสตันวิลล่าที่เสียท่าเมื่อสัปดาห์ก่อน สำหรับบอร์นมัธเมื่อพวกเขาเลื่อนชั้นกลับมาในช่วง 2-3 เกมแรกเขาจะเป็นอะไรที่อันตรายมาก น้องใหม่ยังไม่มีการสัมผัสถึงความกดดัน พวกเขายังแช่มชื่นจากเมื่อฤดูกาลก่อนไม่มีอะไรที่จะต้องเสีย หลังจากนั้น 2-3 เดือนทุกทีมจะเผชิญปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ และช่วงเวลาแย่ๆ อารมณ์ที่ตึงเครียดในห้องแต่งตัวเรื่องดังกล่าวทยอยเข้ามาเสมอ แต่ในนัดแรกๆของฤดูกาลทุกทีมต่างมีแรงผลักดันที่จะทำให้ทีมดีขึ้น ดังนั้นเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับจึงได้มีการกำชับลูกทีมว่าห้ามประมาทน้องใหม่บอร์นมัธอย่างเด็ดขาด ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ